ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวน3ใบค่ะ มารับชมกันนะคะว่าเอ๊ะปีนักษัตรปีระกานะคะไพ่พรหมญาณอันศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรให้กับคุณนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะจำนวน3ใบโอ้โห องค์เทพบุตรยุติธรรมมาเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมเองเป็นผู้ที่นะคะมีเหตุมีผลในช่วงนี้หยิบจับสิ่งใดมักจะดำเนินการไปตามลำดับขั้นตอนและท่านผู้ชมเองก็สามารถดึงเอาความรู้ความสามารถดึงศักยภาพของตัวท่านผู้ชมเองออกมาใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะ ไพ่เนี่ยสังเกตดูนะคะท่านผู้ชมองค์เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยทรงสวมชุดสีขาวดังนั้นนะคะหากท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะนั่งสมาธิได้วันละ5นาที10นาที15นาทียิ่งเป็นเกณฑ์การดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับท่านผู้ชมค่ะ และพระรามกับนางสีดานะคะไพ่ใบนี้มาตอกย้ำนะคะความสำเร็จค่ะท่านผู้ชมคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรไม่ว่าท่านผู้ชมเองจะหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจใดๆก็ตามบนโลกใบนี้นะคะดำเนินการแล้วมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมและเหนือยิ่งไปกว่านั้นนะคะตัวท่านผู้ชมเนี่ยใส่ความรักใส่ความเอาจิตเอาใจใส่ลงไปในสิ่งนั้นนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยโอกาสที่ตัวท่านผู้ชมเองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกำลังรอท่านผู้ชมอยู่ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ